ไอ้เหี้ย เพื่อนจะลงไหนวะน่ะไอ้เหี้ย ฮัลโหล ฮัลโหลเบอร์หนึ่ง
เลยนะ
ไอ้ พาลงไหนวะ
ตามผมเหรอ
นี่แน่ๆเลย
ไม่ดู
โอ้ยขอโทษ
ที่เดิมไอ้เหี้ย
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ดีแล้วดีแล้ว save save save
มีปะวะ
ลุยฮะ
มีปะ
ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีครับ
ไม่เห็นนะ โอเคครับ
เดี๋ยวเหมือนกูตะกี้แอตาไอ้เหี้ยไม่มีหรอก อยู่ก็โผล่มาไอ้เหี้ย
ตอนนี้ไม่มี เฮ้ย ลูกซองปั๊มสองกระบอก
เฟี้ยวหยอก
บอกเลยตัวขาดอะตอนนี้ใครวิ่งเข้าหากูอะ
มึงจะใช้จนจบเกมหรือเปล่าไอ้สัส
พอละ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 
สนใจได้ลูกซองทั้งเกมป่ะตา
ไม่เอาไอ้เหี้ยระยะไม่ได้ ระยะระยะ ระยะไม่ไกลเกินไป
เฮ้ยแต่ระยะมันไกลมันยิงเกือบตายอยู่นะถ้าโดนเข้าหัว
ไอ้สัสถ้าโดนหัวไป
<laughs>
I got supplies.
โดนยาก เฮ้ย เอ็ม โฟร์ เพื่อนเจอ เอ็ม โฟร์
นี่ เอฟ โฟร์ มันคือของข้าของรักของข้า
เอาไปเลย
<laughs>
เก็บ เอ็ม โฟร์ แถมฟรีระเบิดเอาไหม
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูฟาร์มตรงไหนไปบ้างวะแล้วเนี่ย ไอ้สัตว์ ประตูปิดทุกบ้านเลย
ไม่รู้อ่ะตานี้แชมป์แน่นอนอ่ะฟอร์มมาขนาดนี้แล้ว นี่ผมว่าฟอร์มมึงไม่เห็นเลยสัตว์มุก
อืม หัวแตกไอ้เหี้ย
ไอ้ไร ลุยครับลุยครับ โอ้วงไกลอยู่เตรียมตัวไปห้าร้อยกว่าเมตรเอาเรื่องอยู่
นี่ก็ชอบยิงจังเลยเนาะไอ้สัตว์
มาดิครับ
<laughs> ไอ้สัส เดี๋ยวก็สี่ไง
ขนาดบอทยังยิงตัวขาดที่ดูคนจะขนาดไหน
<laughs> ตะกี้ยังหัวแตกอยู่เลย
เฮ้ยเมื่อกี้กูมัวแต่เล่นโทรศัพท์ไม่ได้มอง
<laughs> กูมีคูณหกอันหนึ่งอะเอาไปคูณหกเหลือ
มีแล้วมีแล้วไปเข้าวงครับเพื่อนๆ
เหี้ยกำลังจะฟาร์มเลย
กูมีระเบิดอยู่ลูกหนึ่งเอาไหม
เอาเอาไม่เอาแบบโยนนะเอาแบบวาง
โอเคงั้นเดี๋ยวกูปา
ไอ้สัตว์
กูไม่โยนก็ได้
ไอ้เหี้ยได้หี
ก็ไม่โยนไงแต่ปาไป
I got supplies.
ใครเอาคูณหกบอ
ไม่ไม่ไม่มีละ
ไม่มีใครเอาจะได้โยนทิ้งลงน้ำ
ทิ้งไว้เลย
ใครเอาไอ้นี่ปะ อะไรวะแม็กแม็กกิฟตรง
ทิ้งตรงเอา
ยิงทิ้งลงน้ำไปเฮียเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
เอาพูดสั่งจา
คำพูดคำจาช่างดูโหดร้ายยิ่งนัก
ไปดิครับ อย่างนี้ได้ดิเฮ้ย ไอ้บ้าวิ่งไปไหน
คูณหกไม่มีใครเอาใช่ไหมจะทิ้ง ทิ้งแล้วเฮีย
ไม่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 
มีใครพูดกูทิ้งเลย
Okay.
ไปเลยไปเลย
<laughs> กูทิ้งไปนานแล้วเฮีย
กูไม่ กูอยากได้แค่คลิปตรงอ่ะ
ทิ้งไปเฮียเก็บตรงอ่ะ
เฮ้ย มึงคิดถ้ามึงทิ้งคลิปตรงได้เดี๋ยวกูหาระเบิดไปทิ้งใส่มึง
<laughs> หน้าหี
แลกเปลี่ยนการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมไง
เท่าเทียมเฮียกูน็อกนะไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรมึงน็อกกูไม่ได้น็อกถือว่าเท่าเทียม
ไอ้สัตว์ เท่าเทียมตรงไหนวะ ปะพาราไดเลยเฮีย
Watch out!
เฮ้ยพาราไดซ์มีตัว
ไอ้เฮียวิ่งแยกกันชิบหายเลยสัตว์
หรือบอทที่มันยิงที่มันยิงมาเมื่อกี้ไม่รู้คนหรือบอท
อันนี้อันนี้เล่นซ้อมแข่งทีมกันใช่ไหมวิ่งแยกกันน่ะ
อาจจะใช่เนี่ยเดี๋ยวกูสเกลให้เยลูสเกลอ่ะ
อื มเย็ดเป็ด
โอ้ยิงเดือดมากพาราไดซ์
<laughs> กูวิ่งไม่ทันไอ้เหี้ยขาสั้น
มึงวิ่งไม่ทันก็หารถมาดี
ไม่มีรถไงไอ้เหี้ยอุ้ยเดือดว่ะไปดิไปดิ
เต็มเลย
เอ้ยไม่ไม่ใช่หมู่บ้านไอ้ไม่ใช่แบบอะไรแต่แถวเนี่ยตรงกูมาร์กอะตา
เห็นแล้วแล้วกู
แถวกูมาร์กเลยหมู่บ้านเล็กอะ
เห็นแล้วกูแล้วตอนนี้
ยิงได้ปะ
เจ็บเจ็บ มันยิงกูอยู่ยิงกูอยู่
mark mark ให้หน่อย
หน้ากูเลยฟุกหน้า
mark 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 ไม่เห็นไม่เห็น ตรงไหนต้า
ข้างกู
ต้าต้าหน้ามึงเลย เจ็บหนักมากต้า ไอ้เหี้ยกู
Watch out!
กูกระตุกอะไรวะ
ไม่เป็นเหมือนกูเลย
นี่มันกระตุกมากเลยอุ้ยอุ้ยตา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 ย
บอกแล้วมี
อุ้ยกระตุกมากเลย เออบนเขาบนเขา
ตรงหินน่ะตรงหินน่ะเห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
Enemies ahead!
เบอร์สี่ยิงได้อยู่
Enemies ahead! Watch out!
โอเคหมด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 
สวยตายแล้ว
เอ้ย
สวยมากเพื่อน
กูกระตุกมากเลย
กูกระตุกแค่จังหวะไปเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยห้าสิบกว่าเก้าสิบแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอากิบตรงวะ
เฮ้ยกิ๊บตรงกิ๊บตรงกิ๊บตรง
เอออ่ะทิ้งไปแล้ว
ไหนอยู่ไหน
ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
อ้าววงมาแล้วนี่หว่า
ไอ้เหี้ยโคตรกระตุกเลยไอ้สัตว์ อยู่ก็กระตุกเฉยเลย อ่ะอีควย
มันจะเล่นกันนะ โอ้ยไม่ตึงเลยว่ะ นึกว่าจะเจออะไรตึงๆหน่อย
อืม เฮียโคตรกระตุกเลยเฮียภาพไม่ลื่นเลย
ตึงนะเจ็ดร้อยเมตรเข้าวงเลยไกลแน่
เออ ไกลไกล เนี่ยต้า
เรือไม่อยู่ไหน
นี่เนี่ยบักเนี่ยต้า
ไม่มันแก้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> นี่ไงยังเลยสัตว์
เอายังนี่หว่า
ไอ้เฮียโคตรเฮียเลย ไอ้เฮียนอนไม่ได้ <laughs> ไอ้เฮีย
แล้วออกจากบั๊กนี้ไง
อ้าวเข้าไม่ได้อ้าวกูเข้าได้ละ <laughs> รายงานแป๊บ
ยังไม่แก้หรอขนาดนี้แหละ
อืมกูรายงานก่อน
เออ
เนี่ยไอ้เหี้ยดูดิมันวิ่งมาขนาดนี้ได้เลยตา
วิ่งแล้วมันทะลุไง
<laughs> ไอ้เหี้ย
ที่หกร้อยกว่าเมตรไปเถอะ
เนี่ย เนี่ยกูกูฟาร์มกูฟาร์มเนี่ยตาไอ้โกดังอะ
Marked a location.
กูฟาร์มโกดังเสร็จแล้วกูเข้ามาบักเลยไอ้เหี้ย
ก็ลงเข้าไป ก็ที่
<laughs> มาดักมาดักคนยิงเข้าบักไอ้เหี้ย สามสิบวิไอ้เหี้ย
เลยเลยวง
ยามีเยอะปะ
เยอะอยู่
ขอหน่อยดิ
อันหนึ่ง
ไม่ไม่ยาใหญ่อะ
ยาใหญ่มีสาม
โอ้ยเหี้ยจนกันที่ผ่านเลย
มีแล้ว ไม่ได้ทิ้งไปแล้ว สวยดับวงไกลมาก
อืม เย้ยยังไม่ได้ยิงใครเลย แม่งแหลกไอ้เฮียยิงไอ้ตัวใกล้ๆมึงไม่ได้ไอ้เฮีย อยู่ก็แหลกอะไรวะ เล่นกับเล่นคนเดียวไม่แหลกเล่นกับมึงแหลกชิบหาย คุย ดูดเน็ตกูปะเนี่ยไอ้สัส
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตรียมตัวเตรียมตัว
นั่งตากพัดลมแป๊บไอ้เหี้ย โหตกใจหมด
เหี้ย
บอทไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาสโมกใคร
หึ ไอ้ตรงแถวพาราไดน่าจะเอ๊ะไม่ใช่พาราไดดิบูทแคมป์น่าจะมา
บูทแคมป์
เออแถวหน้าวงอ่ะ
ได้อยู่แล้ว อยู่ที่ไหน มีเป๋าสามตรงนี้นะใครยังไม่มี
มีแล้วมีแล้ว ขาดแค่ยาวอ่ะ ไอ้ต้ายิงอ่ะนี่นายหีสัตว์ คุย
ไม่ขาดอะไรเลยอ่ะ
บุก
ขาดแค่คิวอ่ะเพื่อนเลิก
อืม ไอ้ซ่าหน้าหีไอ้สัตว์มึงดูเลโซนี่เฮียเลโซจะมาหาแดกหัวมึงอยู่แล้วเนี่ย อุ้ยเฮียตกใจหมดเลยสัตว์ ไอ้เฮีย หน้านี่ขาววิ่งเลยเย็ดเป็ด
เฮ้ยมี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 
ไหนวะ
ต้นไม้ไงเต็มเลยเนี่ย
โอ้โหย
ก็มาดีครับ
ก็มาดีครับ
อยากตัวเปื้อนเลือด
อยากชุบด้วยเลือดชุบแป้งทอดอ่ะ
เฮ้ย อยากชุบเพื่อนอ่ะมาดิครับ
<laughs> ไอ้ตาที่แล้วยังโดนระเบิดอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมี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 
ไหนวะ
บ้านเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ยตรงห้องกูเนี่ยมึงไม่เห็นหรอ
ไหนวะ
มึงมีเกาะสามเนี่ยมีเกาะสามเนี่ย
ไอ้หน้าหีตาไอ้สัตว์ ยาไม่มีไอ้เหี้ยไอ้คุยไอ้ ไอ้หน้าเหี้ย
ได้ต่อสามยัง
คุย
เอายาไปเอายาไป
ไอ้สัตว์ยายิ่งน้อยๆอยู่ไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไปมาเอาไปไหน
เอาไปแล้ว
นี่อยู่นี่สองกัน
เอาไปแดงไอ้สัตว์
นี่ airdrop ลง
เนี่ยไอ้ดอกลงก็ไอ้คุย
airdrop ลงข้างหน้าร้อยห้า
ช่างไอ้ดอกแม่งไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรอะเมื่อกี้หน้ามืดเหรอ
เกือบล้มไอ้สัตว์ถ้ามันล้มได้ได้ไอ้เหี้ย นี่มันไม่ล้มไอ้สัตว์
Search for vehicles.
เอามันเอายิงมันไม่ล้มเหรอ
ไม่ล้ม
เอาเหรอนึกว่าล้มได้กูเลยกูเลยให้มึงไปตรงนั้นแล้วเมื่อกี้กะจะให้ล้มนะ
น่าหี
เฮ้ยมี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 อันนี้จริง
Enemies ahead!
ตรงไหนวะ
บ้านข้างบ้านบนนี่มาร์ค
ยาพืบเลย
Watch out!
เราเก็บยาไปเยอะก็ได้ บ้านที่กู mark เห็นยัง
ยังวะไม่เห็น
Enemies ahead!
ต้นไม้บัง
ที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ไม่เห็นเลยว่ะ
เอากำแล้วกู
อ๋ออ๋อเห็นละเห็นละมันบ้านบัก
ใช่ใช่ แต่ไม่รู้เยอะเปล่าแต่กูเห็นแค่ตัวเดียว
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวเหมือนกัน เห็นแค่ตัวเดียว
โอเค ไอ้เหี้ยเดือดมาก
โอเคกำลังไป มันน่าจะเก็บ airdrop กันแล้วแหละ
มันไม่ไม่ไม่มันยังไม่เก็บยังไม่เก็บ ใช่มันเก็บไปแล้วไอ้สัตว์
อืม
มันอยู่ใต้ตีน
เอออยู่บนเขา
อยู่อยู่ตรงหอคอยหอคอย
โอเคโอเคยิงได้ปะ มันยิงตรงไหนอีกอะ
ไม่รู้กูเห็นแค่หอคอย
เบอร์หนึ่งแล้วนะ อันนี้ตัวหอคอยใช่ไหม
ใช่นี่กูยิงหอคอยตาย
เนี่ย
เหี้ย
ก้อนหิน ดาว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 
หินเนาะ
มีอีกนะมีอีกนะ
ซ้ำตัวหินให้หน่อยดิ
เออกำลังไป
อ๋อเหี้ยมีกองสร้าง
เออข้างนู้นนู้นอยู่ของฝั่งนู้นของฝั่งนู้นของฝั่งนู้น
มีมี มันต้องวิ่งเข้าวงมั้ย
Watch out!
ตรงบ้านอ่ะบ้านอ่ะ
เพื่อนโดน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  ตายเลยใช่ไหม นี่ตัวบนเขาละ เข้าวงเข้าวง
ไม่เราต้องกลับเข้าวงแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เข้าวงไม่เข้าวงยาก
อันนี้ตัวไหนอะตัวนอกวง
Watch out!
เออข้างหน้าเราต้าข้างหน้า
เดี๋ยวเรา
Marked a location.
ดาวดาวหนึ่งต้า มีตัวหนึ่งต้าสองตัวสองตัว
แล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอาหมดแล้ว
หมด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 
เออดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ใครอยู่ใกล้
เพื่อนเพื่อนทันมาเพื่อนทันมา
ชื่อเออคันคันคัน
ทันมาทันมา ครับทันทันแล้ว
ช่วยเพื่อนทันอยู่
ต้องเข้าวงอ่ะ ทันทันทันแต่ว่าวงมาเร็วอยู่ตอนเนี้ย
วงวงวงไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บ
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ติดลมนะ
อืม ไอสัตว์นี่ใครช่วยกูเลยเหี้ย
อ่ะไปเลย เรียกบอกแล้วกูจะเข้าวงกูกูกูวิ่งไปนู่นกูวิ่งไปถึง นู่นแล้ว
Enemies ahead!
ไม่เพื่อนโดนเพื่อนยิงไง
กูวิ่งกลับมา ไม่นึกว่าแบบไปรับในวงไงตอนแรกอ่ะ ก็รับตรงนี้มันเล่นยากเลยไม่มีที่วิ่ง
ไป ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงไงเลยกูเลยอยู่กับเพื่อนไอ้เหี้ย
โล่ง
ดีได้กระสุนเวกเตอร์แม่งหมดก่อนไอ้เหี้ย
สวย สวย
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกี่ตี้เนี่ย
เหลือตีเดียว
สองสามตี้แล้วเนี่ย
เหลือตีเดียว
อาจจะแยกก็ได้ไม่แน่หรอก
เอออาจจะแยก ไม่ก็หนึ่งตัวแล้วก็สามตัวอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะใช่อาจจะสองสองสี่หนึ่งสามสี่ไม่ก็สี่สี่เก้า
อืม เหมือนตาฝาดที่ว่าจะเห็นบนคนอยู่หอคอยวะ
เอาลูก
ไม่รู้ใช่ป่ะ
มันอยู่ฝั่งตรงข้าม มันอยู่ในโรงงานเปล่า
น่าจะโรงงาน
พวกเหี้ยนี่แม่งชอบซุ่มโรงงาน
ไม่ไม่ก็บนเขานะระวังนะ
ใช่ใช่อาจจะนอนบนเขาก็ได้
ระวังตกใจเหมือนกูนะบนหอคอยอ่ะ
นี่ไงกูกำลังจะมาเช็คหอคอย
ไม่รู้ใช่ป่ะเห็นเหมือนปืนมัน มีปะไม่มี
มีมี
บนบนเขาแล้วล่ะบนเขาบนเขา
น่าจะเป็นงูบนเขา
อืมเฮ้ยอ๋อตกใจหมดเลยนี่ไง ตรงไหนเพื่อน โอ้ไม่ mark เลย นี่ไง mark หน่อย mark หน่อย
ทำกรรม บ้าน
ข้อเสียคือไม่ mark กันนี่แหละ ในหมู่บ้านต้าหมู่บ้าน กำแพงกำแพง
สวย
มันยังดาวอยู่นะ เพื่อนเพื่อนถอยได้ถอย ปั๊มยาได้ปั๊มอ๋อเฮียเพื่อนดาว หน้ากูเลยต้าในบ้าน มีตี้เดียว มันอยู่กำแพงนะต้า
มันรอยตีน
ดาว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  อันนี้ซ้ำตาย เหลือตัวเดียว
เหลือกี่ตัวนะ
ตัวเดียว
เพื่อนอยู่นี่นี่หว่า
Form up on me.
หมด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 